สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำขนมมันม่วงมะพร้าวอ่อน เป็นขนมไทยนะคะ ใช้วิธีการนึ่งทำง่ายค่ะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เรานึ่งมันม่วงนะคะ ใช้มันม่วง 200 กรัมค่ะ อันนี้นึ่งแล้วนะคะ นึ่งสุกใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะ แล้วก็นำมาบดให้ละเอียด พอบดละเอียดดีแล้วใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป 50 กรัม ตามด้วยแป้งมันสำปะหลัง 45 กรัม แป้งท้าวอีก 45 กรัม น้ำตาลมะพร้าว 35 กรัม น้ำตาลทราย 70 กรัม เกลือป่นค่ะ ครึ่งช้อนชา ใช้มือนวดแป้งได้เลยนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ นี่นะคะ กดนวดลงไปค่ะ แรงๆได้เลย พอเรานวดแป้งจนได้ที่แบบนี้แล้วเนี่ย ใส่กะทิลงไป 200 กรัมนะคะ อันนี้ก็ใช้เป็นกะทิกล่องค่ะ ใช้มือละลายคลายแป้งได้เลยนะคะ ให้เหลวไปกับน้ำกะทิเลยค่ะ การทำวิธีนี้ก็จะง่ายค่ะ แป้งจะไม่ลอยหนีมือนะคะ จะละลายแป้งง่ายค่ะ ดีกว่าเราใส่น้ำกะทิไปพร้อมกับแป้งทีแรกนะคะ วิธีนั้นเนี่ยการขยำแป้งแป้งจะลอยหนีมือค่ะ พอได้อย่างนี้แล้วเรานำไปตักใส่พิมพ์เลยนะคะ วันนี้วิก็ใช้เป็นถ้วยขนมถ้วยนี่แหละค่ะ หรือใครจะใช้เป็นพิมพ์ยางซิลิโคนก็ได้นะคะ ตักใส่ลงไปให้เต็มถ้วยได้เลย และในระหว่างนี้เนี่ยก็ให้เราตั้งน้ำไว้รอเลยนะคะ พอเราตักเสร็จเนี่ยน้ำจะได้เดือดพร้อมที่จะนึ่งค่ะ หยอดแป้งเสร็จแล้วโรยหน้าด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเส้นๆอย่างนี้ค่ะ ใส่ลงไปถ้วยละ1เส้นก็พอ แล้วก็นำไปนึ่งเลยค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เราจะนึ่งไฟกลางเป็นเวลา 15 นาที พอครบเวลาแล้วขนมของเราสุกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ หอมกลุ่นนะคะ น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ยกลงมาพักไว้ให้เย็นตัวลงสนิทก่อนนะคะ จึงจะแคะออกจากถ้วยได้ ถ้าร้อนๆเนี่ยแคะไม่ได้นะคะ มันจะเละ มันจะติดถ้วยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เย็นแล้วเราก็แคะออกใช้ช้อนค่ะ แคะวนๆให้รอบแล้วก็ควักขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็จะร่อนไม่ติดถ้วยค่ะ จัดใส่จานรับประทานได้เลยนะคะ ถ้าใครทำขายเนี่ยก็จัดใส่กล่องค่ะ ลองฉีกดูนี่นะคะ เนื้อเหนียวนุ่มค่ะ รสชาติหวานมันกำลังดีนะคะ อยากให้ทางบ้านลองไปทำกันดูค่ะ ขนมไทยนี้ทำง่ายนะคะ แค่นึ่งนะคะ ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรมากมายค่ะ ทำขายได้ทำกินได้ วันนี้วิขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ